สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์ดียามดี จะได้ออกไปช้อปปิ้งสักกำ เพราะว่าซื้อจักรมาใหม่ จะไปซื้อด้ายซื้อหยังมาเนาะ เดี๋ยวเราจะออกรถกันไปเลยค่ะ วันนี้หิมะเริ่มละลายละ ละลายจ๊าดนัก ตะคืนฝนตก โอ้ย นักขนาดนะ ปกตินี่จะมีแต่หิมะก๋องสูงเจิ้งครึ่ง นี่ ผ่อกระรอกเนาะ ผ่อกระรอกตังหน้านี่ ลาลา ขึ้นมากิน อากาศดีค่ะ วันนี้เขาบอกจะลบ เอ้ย บ่ติดลบ อากาศจะถึง 20 นะวันเนี้ย โอ้ ถือว่าร้อนมากเลย ถือว่าร้อนเลยนะคะ 20 นี่ หมดละ หิมะหมดแล้ว เทียบกับ 4 ปี๋ตี้แล้วนี่ หิมะยังเต็มไปหมด มีแต่หิมะทั้งนั้น ถึงแล้วจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นแม็กซี่ อันนี้ก็คือดอลลารามา เดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน ข้อควรระวังนะเนี่ย โอเค เราก็จะกดก่อน ของมีทุกชนิด เยอะแยะ เดี๋ยว อุปกรณ์ที่เราจะไปดูนี่ก็คือ อุปกรณ์เย็บเสื้อผ้า หมดไป 24 เหรียญ ดูสิ ได้อะไรมั่ง นี่ ได้ขนมจุกจิก ที่สำคัญเราอยากได้ตัวนี้ นี่เราจะไปใช้กับจักรเรา นี่ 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 โอเค ต่อไปคือร้าน จะไปร้านเอเชีย ต่อไปจะไปร้านเอเชียจ้า นี่ค่ะ ร้านนี้เลย บอกเป็นมาเช่เปิดใหม่ โอเค เราต้องจอดตรงนี้เลย ร้าน นี่ เป็นร้านเอเชียจ้ะ นี่ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน เป็นร้านเปิดใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะเขาให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่า ข้างใน ใหญ่เลยละ ร้านใหญ่มาก ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า โอเค ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวต้องถามอันนี้ก่อน ว่าเราสามารถถ่ายวิดีโอได้ไหม ออกมาแล้วค่ะ ขอบอกใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก เขายังจัดของไม่เสร็จ เดี๋ยวจะไปจัดแจงที่บ้าน หมดไป100 กว่าเหรียญ เนาะเนาะสบายใจ โอเคจ้ะ เดี๋ยวจะไปแจ้งที่บ้านว่าได้อะไรมั่งเนาะ มันมีกระรอกตัวหนึ่งหางกุด ตัวนี้หางกุด อยู่มาแต่ไหนแต่ไรละ ลงมา ลงมา ลงมาลูก ลงมา ไปละ เห็นในหนังเกาหลี เขากินจริงกินจังหมี่ดำ พอดีวันนี้ไปร้านเอเชียมา เขาขายนี่ นี่หมี่ดำ ลองมาลองกิน ซื้อมาสองแบรนด์ อันนี้นี่เป็นต๊อกบกกี นี่ป๊อกกี อันนี้จาจังเมียน โอ้ย อร่อย สีดำนี่อร่อย อร่อย เห็นในหนังเกาหลี วันนี้ลองซื้อมา พอดีร้านเอเชียที่เปิดใหม่ มีขายก็ลองมาดู จาจังเมียนอร่อย อร่อยมาก แต่ต๊อกยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจะลองต๊อกให้ดู ลวกเส้นจนนิ่มละ เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้นี่ใส่ นี่ เขามีน้ำมาด้วย น้ำดำนี่ เดี๋ยวจะตัดใส่นะคะ ตัดใส่แล้ว เทลงไปเลยจ้า นี่ นี่ พอดีมีลูกชิ้นใส่ไป โอ้ย อร่อยมาก นี่ โอ้ย อร่อยมาก นี่ค่ะ มาซื้อใส่ตัวนี้ อันนี้ที่ไปซื้อจากอ่องดอลลาร์มา ดอลลาร์รามา นี่ได้กัน มีอุปกรณ์ครบข้างในจ้ะ ซื้อมาใหม่จากใหม่ ของที่ซื้อมาก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จากร้านเอเชีย แกงฮังเลเรียบร้อย กับแกงฟัก ฟักเขียว นี่ เรียบร้อยแล้วจ้า